ตรงกลาง
เออ
ที่เราหาใหม่กับที่เขาเจาะ
อ่า
แล้วเรายืนอย่างนี้ครับ ถ้ามันมีน้ำข้างไหนแรงเหล็กมันจะหันไปทางนู้น
นั่นไหนไอ้ตรงที่จอดที่ไหนนี่
นี่
นั่นไงจบ
บอก
นี่กองดิน
ไกล
โอเคโอเค
นี่เรายืนตรงกลาง
อืม
เสร็จถ้าข้างนี้แรงมันจะหันไปถ้าข้างนี้แรงเหล็กมันก็จะหันไป
เออลองลองดู
เนี่ย
ๆจะเลยเออจะเลยกันตาเออ
โอ
เนี่ย
เออ
อัน้นี้พิสูจน์ได้ดูว่าตานี่
ครับ
บางทีอ่ะกูเนี่ย
แรงกว่า
ทางนี้ได้ก่อน
เนี่ยตาเออ
ครับอันนี้แรงกว่า
ทางนี้ก็ดีอ่ะ
อืม
ตรงนี้ไม่โดนไม่โดนตาน้ำตาน้ำมันอยู่ที่
ไหนไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะ
ไหน ตาน้ำอยู่ตรงไหน
มันจะมีร่องที่ที่ผมบอกป๋าเมื่อกี้
ครับ
วิ่งไปนู่นแหละแต่ว่า
อืม
น่าจะขยับไปนู่นเลยนี่เขาเจาะโดนขอบตาน้ำเนี่ย
ขอบขอบ
เนี่ยเริ่มแล้วขอบอยู่ตรงนี้เนี่ยขอบ
เออ
เนี่ยครับตรงเนี้ยเนี่ยตรงกลาง ตรงกลางมันอยู่ตรงนี้ แล้ววิ่งไปหาตาที่เราจะเจาะเมื่อกี้ไอ้ตัวนี้มันสุดแค่นี้ตาน้ำมันสุดแค่นี้
อ๋อ ครับ สุดตรงนี้เราเจาะขอบ
ครับก็เจาะไม่โดนตาน้ำเลย
เจาะขอบ
ครับเจาะขอบตาน้ำ
อืม
ถ้าเราอย่างนี้ก็เสี่ยงเหมือนกันสมมติว่า สุดตรงนี้เราเจาะตรงนี้ เลยเจาะแถวๆเนี้ย
อืม
ทีนี้สมมติว่าพื้นที่ตรงนี้มันมันน้ำมันกร่อยเนาะ
อืม
ทีนี้ไอ้น้ำที่มันไปละลายโดนน้ำกร่อยตรงนี้ขึ้นมา
อืม
ยี่สิบปียี่สิบปีก็ไม่หายแต่ถ้าเราเจาะตรงกลางตาน้ำอย่างเงี้ย พอมันเค็มมันเค็มกับแร่มันไม่ได้เค็มกับไอ้ น้ำมันละลายแร่เค็มขึ้นมาน้ำก็เค็ม
ใช่ถูกต้อง
แต่ถ้าเราเจาะอย่างเงี้ย น้ำมันจะเคลื่อนที่ตลอดทั้งวันทั้งคืนพอเราสูบไปด้วยมันก็ดึงดึงดึงมามันก็ เกลือที่มันเปื้อนจานอ่ะมันก็เราค่อยๆล้างออกล้างล้างออกเฮ้ยมันก็ค่อยๆจืดจืดจืดไปบางทีเค็มมากยัน
อืม อืม
สูบสูบไปจืดโดยอัตโนมัติเลย
จืด โอ้
ครับแต่ถ้าอย่างเงี้ยพอไปจับดูเจ้าไหนที่เจาะแล้วได้น้ำเค็มจะสูบทำไมจะเจาะอย่างนี้
อืม
ริมริมตาน้ำไม่หายยังไงก็ไม่หายแต่บอกผมเจาะมันหาย
อืม
ในพื้นที่ละแวกเดียวกัน
โอ้ ครับ
บุโคกก็ทำฟาร์มหมูมันติดไอ้ป่าบ้านหมากมี่ป่าที่มาจากไอ้เขาดินนะ
อืม อืม
ครับก็ทำฟาร์มหมูพอไปเจาะเค็มจนขมอ่ะ
อืม
สูบๆไปมันจืดของมัน
จืดของมัน
แต่ไอ้เจ้าหนึ่ง ทุกวันนี้ก็ยังไม่หายเค็ม
อืมนั่นก็เป็นทำเป็นบ่อเกลือได้
นะครับบอกไอ้บางคนเขาถ้าถ้าแถวท่าตูมเขาก็เลี้ยงไอ้ปลาจระเม็ด น้ำเค็มๆ
โอ้น้ำเค็มน้ำ
มันถูกกัน
อืม
ครับ
น้ำเกลือ
ครับ ไหนจะว่าจะไปดูที่ไหน
ไม่
อืม